ในเรื่องของความอ้วนประเทศไทยเองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยเราถือเป็นอันดับสองของเอเชียนะคะ มันทำให้เกิดความเสี่ยงในเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะ การดื้ออินซูลินก็ทำให้เกิดโรคเบาหวานนะคะ รวมถึงโรคหลอดเลือดในสมอง ในปัจจุบันเนี่ยเราจะมีการตรวจในเรื่องของเจเนติกหรือว่าพันธุกรรมเพื่อที่จะดูว่าคนเหล่านั้นเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการเผาผลาญได้น้อยตั้งแต่ต้น เนื่องจากว่ามันเป็นพันธุกรรมมาแล้ว สำหรับเรื่องน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าเปอร์เซ็นต์ของคนที่มีน้ำหนักสูงหรือประเทศไทยคือจริงๆเราก็จะเรียกว่าในเรื่องของความอ้วนเนี่ยนะคะ ในเรื่องของความอ้วนประเทศไทยเองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยเราถือเป็นอันดับสองของเอเชียนะคะ ซึ่งหมายความว่า หกสิบ ล้านคน สิบเก้า ล้านคนเนี่ยมีความอ้วนแล้ว เดินมาหนึ่งในสามนะคะหนึ่งในสามนั้นที่เดินมาคือมีโรคอ้วนเรียบร้อย สิ่งที่เกิดขึ้นเราทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันทำให้เกิดความเสี่ยงในเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะ การดื้ออินซูลินก็ทำให้เกิดโรคเบาหวานนะคะ รวมถึงโรคหลอดเลือดในสมอง ซึ่งอยู่ดีๆคุณอาจจะเริ่มมีแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีก หรือว่าพูดไม่ได้ พูดไม่ชัดนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นความเสี่ยงของโรคอ้วนทั้งสิ้นนะคะ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเริ่มมีภาวะน้ำหนักเกินหรือโรคอ้วนแล้วนะคะ การวัดง่ายๆของคุณหมอคือการที่ตอนนี้คุณมีน้ำหนักอยู่ในตัวแล้วใช่ไหมคะ ให้ใช้การวัดที่เขาเรียกว่า บี เอ็ม ไอ Body Mass Index นะคะ เอาน้ำหนักซึ่งเป็นกิโลกรัมตั้งนะคะ หารด้วยส่วนสูงนะคะ ซึ่งเป็นเมตรสองครั้งนะคะ สิ่งที่ได้ถ้าตอนนี้ทุกคนจดไว้แล้วนะคะ ถ้าวัดได้แล้วเนี่ยค่าของคุณ ถ้าเป็นโซนเอเชียนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสาม แปลว่าคุณเริ่มอ้วนระดับหนึ่งแล้วนะคะ เมืองนอกนี่เขาจะตัดกันที่เกรดหนึ่งระยะหนึ่งคือเกิน ยี่สิบห้า บี เอ็ม ไอ เกิน ยี่สิบห้า นะคะ ทีนี้ สำหรับ คนทั่วไปนะคะ ถ้าจะวัดง่ายๆ เช่นเอาสายวัดมาวัดที่พุงนะคะ ผู้หญิงตัวเลขง่ายๆเลยอยู่ที่ แปดสิบ เซนติเมตร ถ้าเกินไปต้องระวังเรื่อง metabolic syndrome หรือว่าโรคอ้วนที่แทรกซ้อนในเรื่องของไขมันในเรื่องของน้ำตาล แล้วก็จะมีเรื่องของความดันตามมานะคะ ผู้ชายนะคะ หยิบสายวัดขึ้นมาเลยค่ะ วัดที่ตัวถ้าเกิน เก้าสิบ เซนติเมตรนะคะ นั่นแปลว่าคุณเริ่มมีภาวะอ้วนลงพุงแล้ว อันนี้เป็นตัวเลขที่ง่ายๆที่คุณหมอยกมาให้นะคะ ถ้าใครวัดแล้วได้ สามสิบ เนี่ย เมื่อกี้นะคะ บี เอ็ม ไอ แปลว่าคุณกำลังอ้วนเกรดสองค่ะ แต่ถ้าคุณวัดแล้วเนี่ย น้ำหนักของคุณเยอะมาก บี เอ็ม ไอ คำนวณแล้วเนี่ยได้ประมาณ สี่สิบแปลว่าคุณอ้วนระดับสาม และการรักษาจะมากขึ้นตามลำดับค่ะ เราจะแบ่งลักษณะง่ายๆเป็นสองอย่างค่ะ สาเหตุแรกคือพฤติกรรมนะคะ สาเหตุที่สองคือมีเรื่องของฮอร์โมนมาเกี่ยวข้องและมีปัญหานะคะสำหรับพฤติกรรมคือคนที่มีโรคอ้วนเยอะสาเหตุก็คือหนึ่งคือทานเยอะนะคะทานเยอะไม่เผาผลาญแปลว่าไม่ออกกำลังกายนะคะหรือบางคนเนี่ย ไม่ทานเยอะเลยนะคะออกกำลังกายดีมากนะคะเราก็อาจจะต้องมาดูในเรื่องของฮอร์โมนและนะคะว่ามีปัญหาเรื่องการเผาผลาญเช่นไทรอยด์ต่ำหรือเปล่านะคะหรือว่ากินจุกจิกเยอะมากในระหว่างวันนะคะแล้วก็กลางคืนนอนไม่ค่อยจะหลับเหนื่อยเพลียต้องมาดูในเรื่องของฮอร์โมนเช่นต่อมหมวกไตล้าหรือเปล่านะคะสำหรับคนที่อ้วนแล้วมันลงที่พุงอย่างเดียวเลยนะคะท่อนบนนี่อ้วนสูงเยอะมากแต่ว่าเอ๊ะข้างล่างก็ดูไม่ค่อยไม่ค่อยจะอ้วนเท่าไหร่นะคะถ้าใครที่เป็นลักษณะตั้งแต่บริเวณเอวขึ้นมานะคะอ้วนท่อนบนขึ้นไปสิ่งที่คุณต้องระวังคือในเรื่องของฮอร์โมนอินซูลินนะคะคือการภาวะดื้ออินซูลินนะคะสำหรับคุณผู้หญิงคนไหนที่ลักษณะของความน้ำหนักเกินหรือความอ้วนเนี่ยไปตกอยู่ที่ท่อนขานะคะอยู่ที่สะโพกนะคะแปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือมีภาวะการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนที่ทำให้อ้วนบางคนจะมีภาวะประจำเดือนเนี่ยนานๆมาทีปีหนึ่งมาสามครั้งนะคะอันนี้ต้องระวังและว่ามีภาวะฮอร์โมนผิดปกติทำให้เกิดความอ้วนเกิด พี ซี โอ เอส หรือว่าถุงน้ำในรังไข่เพราะฉะนั้นความผิดปกติในแบบนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเพศหญิงนะคะทีนี้การที่เราแบ่งเป็นสองขาคือพฤติกรรมนะคะแล้วก็ขาอีกหนึ่งอย่างคือเรื่องของฮอร์โมนผิดปกติขาตรงกลางอีกหนึ่งอย่างนะคะคือขาในเรื่องของกรรมพันธุ์สิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลยเพราะว่าสิ่งนั้นเนี่ยมัน coding จีน genetic พันธุกรรมเราเนี่ยถูกโค้ดมาแล้วตั้งแต่ในโครโมโซมนะคะเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราอ้วนจากพันธุกรรมนะคะในปัจจุบันเนี่ยเราจะมีการตรวจในเรื่องของ genetic หรือว่าพันธุกรรมเพื่อที่จะดูว่า คนเหล่านั้นเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการเผาผลาญได้น้อยตั้งแต่ต้นเนื่องจากว่ามันเป็นพันธุกรรมมาแล้วนะคะมีความเสี่ยงในการเกิดโรคอ้วนในพันธุกรรมเยอะนะคะหรือว่าการออกกำลังกายแบบไหนที่จะเหมาะกับคนคนนั้นนะคะรวมถึงทาง genetic ก็จะบ่งบอกถึงเรื่องของการย่อยอาหารแบบไหนนะคะเราทานอาหารแบบไหนถึงจะเหมาะบางคนจะเหมาะกับอาหารประเภท low fat นะคะหรือว่าเป็น high protein นะคะอันนี้ก็จะสามารถบ่งบอกได้จากลักษณะพันธุกรรมอันนี้คือตรงกลางนะคะ สำหรับการรักษาของคุณหมอต้องบอกว่าการรักษาของภาวะน้ำหนักเกินเราต้องมารู้ที่สาเหตุก่อนนะคะ ถ้ามีปัญหาในเรื่องของ genetic ซึ่งเราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงยีนข้างในได้อยู่แล้ว แต่เราสามารถปรับอาหารให้เข้ากับ genetic ของเราได้ เพราะฉะนั้นการทานอาหารที่เหมาะสมกับคนนั้นๆที่ วิเคราะห์ออกมาแล้วว่าเขาเหมาะสมกับอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ รวมถึงการออกกำลังกาย บางคนเหมาะกับการออกกำลังกายให้มีกล้ามเนื้อที่เพิ่มมากขึ้น บางคนเหมาะกับการออกกำลังกายให้ cardio หรือเผาผลาญไขมัน สิ่งนี้เราก็จะมาปรับตาม genetic ที่เราตรวจออกมาพันธุกรรมที่ออกมาได้นะคะ รวมถึงนอกจากการปรับอาหารและการออกกำลังกายนะคะ สิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างคือเป็นการเป็นตัวช่วยอีกหนึ่งอย่างนะคะ คือการปรับในเรื่องของฮอร์โมนและวิตามินนะคะ ฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องที่คุณหมอบอกไปแล้วมีสี่แบบเลยนะคะ ฮอร์โมนในเรื่องของไทรอยด์ การเผาผลาญนะคะ ใครที่เผาผลาญน้อย เหงื่อก็จะออกยาก จะฉุหน่อยนะคะ บวมฉุตามตัวนะคะ ออกกำลังกายเหงื่อไม่ออก ใครที่มีปัญหาเรื่องของอินซูลินอย่างที่บอกว่าท่อนบนนะคะ เพราะฉะนั้นวิตามินต่างๆเหล่านี้ก็จะถูกช่วยเข้ามาเสริมนะคะ อันดับสามคือเรื่องของฮอร์โมนเพศผู้หญิงนะคะ แล้วก็อันดับสี่เรื่องของต่อมหมวกไต ในแต่ละ ฮอร์โมนที่ผิดปกติการเสริมด้วยวิตามินจะแตกต่างกัน เช่น คนที่มีปัญหาเรื่องไทรอยด์ก็ต้องให้พวกไทรอกซิน ตัวตั้งต้นของอะมิโนในการสร้างไทรอยด์ ใครที่มีปัญหาเรื่องของ การภาวะดื้ออินซูลินนะคะ วิตามินที่จะช่วย เช่น กลุ่มในกลุ่มของโครเมียมนะคะ ก็จะช่วยทำให้อินซูลินดื้อลดลงได้ สำหรับเพศหญิงของเรานะคะ ก็ในเรื่องของฮอร์โมนที่จะเปลี่ยนแปลงไปในตัวเอสโตรเจนที่ดี เช่น อินโดทรีคาร์บินอลนะคะ หรือการรับประทานประเภทผักบรอกโคลีกะหล่ำปลีนะคะ สุดท้ายคือถ้าใครที่มีภาวะความอ้วนและแอบมีซึมเศร้าร่วมด้วย ต้องระวังเรื่องต่อมหมวกไตล้า เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเสริมเช่นวิตามิน บี สาม วิตามิน บี หก นะคะ รวมถึง สารสกัดที่จะช่วยเช่นจากโสมนะคะ อันนี้ก็จะช่วยทำให้ลดภาวะต่อมหมวกไตล้า แล้วก็ควบคุมความอ้วนได้ด้วย สิ่งสำคัญที่สุดคือถ้าใครที่ทำทุกอย่างแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถหยุดรับประทานได้ อันนั้นเป็นเรื่องของความอยาก ณ ปัจจุบันนี้เรามี มีการใช้ ในเรื่องของยาฉีดเข้ามาเพื่อที่จะให้ลดน้ำหนักได้ดีขึ้นนะคะ ซึ่งเขาจะออกฤทธิ์ในการควบคุมการทำงานของ จี แอล พี วัน นะคะ หรือง่ายๆก็คือควบคุมในการทำงานของศูนย์หิวศูนย์อิ่มของร่างกายนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราคุมน้ำหนักได้ดีขึ้น ไม่ค่อยอยากทาน อันนี้ก็จะเหมาะสมสำหรับคนที่ อยากอาหารตลอดเวลานะคะ อิ่มแล้วแต่ก็ยังกินได้อีก เพราะว่าอยากทานนะคะ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับการรักษาในอีกประเภทหนึ่งค่ะ